วันนี้มีเมนูข้าวไข่ข้น กินคู่กับแกงเขียวหวานผัดแห้งหมูแซ่บๆ อร่อยนัวกันค่ะ เราจะใช้เป็นหมูส่วนสันคอ จากนั้นก็หั่นมะเขือเปราะหั่นแล้วรีบแช่น้ำเกลือไว้พริกชี้ฟ้าแดงคู่กับข้าวไข่ข้นปรุงรสซอสฝาเขียว
หั่น กิน ปรุง
และเพิ่มความเข้มข้นหอมมันกลมกล่อมด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่น
ด้วยนม
กระป๋องนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ และทำให้ไข่ฟูนุ่มขึ้นน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปเลย
ค่ะ พอน้ำ
ใช้เวลาไม่นานคนแค่แป๊บเดียวก็เป็นอันใช้ได้ ไข่ฟูนุ่มขึ้นเพราะเราใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปเทราดข้าวไปเลยฉ่ำๆมาทำผัดเขียวหวานกันต่อเลยเราจะผัดพริกแกงเขียวหวานกับน้ำมันให้พริกแกงสุกและได้กลิ่นหอมนั้นก็ใส่สันคอหมูใบมะกรูดชีมะเขือเปราะและมะเขือพวง
เลย ผัด จาก หมู
และเติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อย ผัดให้วัตถุดิบและเครื่องแกงเข้ากันดี ปิดฝา 5 นาทีจะทำให้มะเขือสุกและไม่ดำนั้นเราก็จะเติมนมข้นจืดคาร์เนชั่นความหอมมันกลมกล่อมแบบไม่มีคอเลสเตอรอลปรุงรสด้วยน้ำปลา
จาก เพิ่ม
น้ำตาลมะพร้าว และผงปรุงรส ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกครั้ง และปิดท้ายความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกใบโหระพาพริกชี้ฟ้าแดงเพิ่มสีสัน
ค่ะ
ตอนนี้กลิ่นหอมเครื่องแกงมากๆ สีแซ่บเข้มข้น อยากให้ลองทำกันเลยค่ะ ตักราดข้าวไข่ข้นฉ่ำๆ อร่อยจานเดิมแต่นัวๆกว่าเดิมสังเกตความอร่อย
สัง
สังเกตคาร์เนชั่น